BuruToon TH ยินดีต้อนรับครับ วันนี้เราจะมาพูดว่าพวกวิชาต่างๆ ที่อยู่ในเรื่องของนารูโตะมันจะมีพวกวิชาที่แตกแผนกกันหลายวิชาเลย แต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงวิชาที่สามารถที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ และคิดว่ามันสามารถจะเอาวิชาพวกนี้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วนอกจากนั้นก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆ ในความเป็นจริงได้วิชาแรกที่จะพูดถึงเลยก็คือสัมภเวสีคืนชีพทำไมต้องเป็นวิชาสัมภเวสีคืนชีพเพราะวิชาสัมภเวสีคืนชีพมันคือวิชาหลักๆ เลยที่ใครหลายคนก็คงอยากจะได้เนาะไอตอนที่เราเสียคนที่เรารักไปก็มีความเสียใจ แต่ถ้าเกิดว่าวิชาเนี้ยมันสามารถใช้ในความเป็นจริงได้อะมันจะเป็นอะไรที่ perfect แล้วก็สุดยอดมาก คือมันสามารถที่จะเรียกคนที่จากไปแล้วเนี่ยกลับมาในโลกความเป็นจริงได้ ซึ่งการที่จะเรียกมาได้เนี่ยเราจะต้องมีข้อมูลที่เป็น DNA ของคนคนนั้นซะก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นผมหรือว่าเล็บอะไรคือได้หมดอะขอแค่มันเป็น DNA ของคนที่เราต้องการจะฟื้นชีพขึ้นมาและร่างที่ต้องการสังเวยไอ้ร่างเนี่ยเราสามารถเอาคนที่เราเกลียดขี้หน้าหรือคนที่เราไม่ชอบเนี่ยเอามาใช้ในการสังเวยเพื่อฟื้นคืนชีพคนที่เรารักได้ เป็นการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่าคือมึงไปแล้วกูได้คนที่กูรักกูกลับมาส่วนวิชาที่2ก็คือเป็นวิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาของโอคาเงะรุ่นที่4ไม่ที่จริงมันเป็นของรุ่นที่2เลยแต่ว่ารุ่นที่4เคลมมาคือวิชาเนี้ยมันเป็นวิชาที่สะดวกคือลองจินตนาการกันดูเล่นๆว่าถ้าสมมติว่าบางทีอาจจะตื่นสายแล้วต้องไปทำงานหรือไปเรียนเนี่ยแต่ว่าเรามีวิชานี้อยู่เราก็เอาจักระของเราเนี่ยไปใส่ในปากกาสักเล่มหนึ่งไปใส่ในปากกาสักเล่มหนึ่งแล้ววางไว้ที่โต๊ะทำงานประจำของเราพอเรารีบครับเราก็แค่วุบกานั้นเล่มนั้นอ่ะที่ฝังจักระของเราเอาไว้อ่ะหรือเวลาที่เราแบบอยากจะไปไหนเนี่ยแต่แบบเหมือนสมมติว่าอยากจะไปเที่ยวกรุงเทพโดยที่กูไม่ต้องเสียเงินค่ารถหรือว่าค่าเครื่องบินกูก็แค่ฝังจักระเอาไว้อ่ะที่ไหนสักแห่งอะนะแล้วก็ไปเปะเอามันแต่มันต้องเป็นจุดที่ไม่มีคนสังเกตและมันจุดที่ไม่มีใครสามารถที่จะหยิบสิ่งของสิ่งนั้นอ่ะเคลื่อนย้ายไปที่ต่างๆได้เว้ยไอเนี้ยคือความสะดวกของวิชานี้เลยวิชาต่อไปนี้วิเรียกได้ว่าเป็นวิชาที่ใครหลายคนนี่คืออยากจะใช้แน่นอนเลยคือวิชาแยกเงาพันร่างมึงไม่จำเป็นต้องเป็นพันร่างมึงแยกได้สัก2ร่าง3ร่างนี่กูถือว่าคุ้มค่าแล้วสมมติว่าโอเควันนี้กูขี้เกียจละ กูขี้เกียจไปเรียนอ่ะแต่กูขี้เกียจไปเรียนกูขี้เกียจไปทำงานอ่ะกูก็แค่ใช้วิชาแยกเงาเนี่ยแล้วก็ให้ร่างเยะแม่งไปเรียนด้วยให้ร่างเยะไปเรียนไปทำงานหาเงินเนี่ยเงินเข้ากระเป๋างามๆหรือในกรณีที่เรามีนัดกับเพื่อนหรือนัดกับแฟนเนี่ยแต่เราสามารถคือความเป็นจริงอ่ะเราเลือกไปได้แค่กลุ่มได้คือเราไปหาใครก็ได้แต่ว่ามันจะต้องเลือกได้แค่คนเดียวเว้ยเราไม่สามารถไปพร้อมได้กูก็ใช้วิชาเยะนี่แหละร่างจริงกูไปหาแฟนเนี่ยส่วนร่างเย่ก็ไม่แง่ไปกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยมันคือวิชาที่สามารถเอามาใช้ในความเป็นจริงได้อยู่อ่ะไอ้พวกเนี้ยมันคือที่จริงอ่ะไม่มีอะไรหรอกเว้ยช่วงเนี้ยมันยุ่งๆแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ค่อยจะมีเวลามาทำคลิปอะไรสักเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาวิชาต่างๆที่อยู่ในเรื่องนารูโตะเนี่ยมาสามารถใช้พลิกแพลงในสถานการณ์ในความเป็นจริงได้เนี่ยมันก็จะมีเพิ่มความสะดวกให้กับตัวเราในชีวิตอยู่ก็พอสมควรเลยไหนๆกูก็ ไม่มีเวลาว่างแล้วก็เอาจุดเนี้ยแม่งมาทำเป็นคอนเทนต์ลง YouTube แม่งเลยละกันเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นที่ว่ามันมีวิชาไหนบ้างที่รู้สึกว่าเราสามารถเอาวิชาเนี้ยเอามาใช้พลิกเพลงในสถานการณ์ความเป็นจริงได้เรามาใช้ในความเป็นจริงในชีวิตประจำวันได้เนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะโอเคก่อนจากกันนะก็กดไลค์นะแล้วก็กดติดตามช่องของเรานะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดรายการใหม่ๆจากทางช่องของเราโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า